สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้ลูกสาวเขาจะทำโรตีนะคะ ก็จะมีแป้ง มีน้ำ มีเนยนะคะ แล้วก็ไข่ น้ำตาล เกลือ แล้วก็นมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวลูกสาวเขาจะทำแล้วนะคะ โอเคค่ะ ใส่นมลงไปนะคะ เนย น้ำตาล เกลือ แล้วก็ไข่นะคะ ลูกสาวทำไปก็ยิ้มไปแม่ถ่ายวิดีโอค่ะ แล้วตีนะคะ ตีเข้าด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วเอาน้ำใส่นะคะ คนไปแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่แป้งลงไปค่ะทุกคน อยากกินลูกสาวอยากกินโรตีเขาก็หัดทำเองค่ะ ครั้งแรกนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไง <laughs> แต่ลูกสาวไม่อยากเข้ากล้องนะคะ คนแป้งเข้าด้วยกันเลยนะคะทุกคน นวดแป้งไปจนถึงสิบนาทีนะคะ จากที่นวดแป้งได้สิบนาทีแล้วนะคะ คราวนี้ก็จะพักไว้สองนาทีนะคะ เอาฝาหม้อปิดไว้ค่ะ แต่แค่สองนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามานวดแป้งกันต่อค่ะ สองนาทีได้แล้วนะคะ โรยแป้งเลยนะคะ จุ๊บ นวดเลยนะคะ นวดเข้าข้างในอย่างนี้นะคะ จะเป็นโรตีไหมเนี่ย หลังจากที่นวดได้แล้วนะคะ เอาแป้งใส่แล้วก็พักไว้อีกนะคะ ชั่วโมงหนึ่งค่ะ พักแป้งไว้ชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาผ้าปิดค่ะนะคะ หลังจากชั่วโมงหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาทำแป้งกันต่อ ลูกสาวเขาทำแป้งนะคะ เขาคนทำแป้ง ทำไปเรื่อยๆนะคะ
นวดแป้งนะคะ นวดแป้งเอ่อหมักไว้ ชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วก็ มานวดต่ออีกนะคะ พอนวดเสร็จแล้วก็ แบ่งแป้งนะคะ มันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันทุกอันนะคะ ตีแป้งตีแป้งตีแป้งค่ะ จะไม่เหมือนอาบังนะคะ ไม่เหมือนอาบังทำนะคะ อันนี้อาพร คนไม่แก่ก็ทำได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทอดดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็จะมีหนาบ้างเอ่อหนาบ้าง บางบ้างนะคะ เราจะทำแป้งให้ เสมอกันเท่าไหร่นะคะ ไม่ใช่ มืออาชีพนะคะเพราะว่าเพิ่งทำนะคะ จะแกะยากก็ตอนนี้นะคะทุกคน ลอกขึ้นมานะคะ ลอกขึ้นมาค่ะทุกคน ไม่ได้เหรอ ตรงนี้ตรงลอกเองยาก ลอกลอกลอกค่ะทุกคน ชิ้นสุดท้ายนะคะ ก้อนสุดท้ายแล้วค่ะ โอ้ย มันจะเป็นอะไรล่ะนี่ ก้อนสุดท้ายค่ะทุกคน ดู
หลังจากที่ทำแป้งพักไว้สิบห้านาทีแล้วนะคะเราพร้อมจะมาเอ่อทำแผ่นแล้วก็ทอดนะคะ
ทำแผ่นไม่ใหญ่มากนะคะแผ่นก็จะประมาณนี้ค่ะ
จะเอาลงทอดเลยนะคะ อันนี้ใส่นมแล้วนะคะ นมข้น ทำกินเองก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ครั้งแรกเลยค่ะ พอแล้วลูก นี่นิ่ม มันบางไงลูก ครั้งแรกได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะคะทุกคน
Hm, nächstes Mal müssen wir andere Rezept nehmen, oder? Ich weiß nicht.
ใช้เวลานิดนึงนะคะทำกินเองนะคะทุกคน แป้งสองร้อยห้าสิบกรัมก็ได้สิบแผ่นนะคะ ลูกสาวก็ทำสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ อยากกินก็ลองทำ เขาค้นหาสูตรเองค่ะทุกคน แม่ก็ช่วยมั่งนะคะ พอกินได้เลย เหลืออยู่อีกแผ่นหนึ่งก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน ได้สิบแผ่นค่ะ อุ้ยชุบแผ่นสุดท้ายแล้วค่ะ คน เจอแผ่น ใส่น้ำตาลแล้วนะคะ มานี่แม่จะลอง ใส่นมใส่น้ำตาลแล้วก็พันแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทำโรตีใช้เวลานิดนึงนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู